สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับ วันนี้เราก็มีของใหม่ มาพูดคุยกันนะครับ ก็จะเป็นไอเทมชนิดหนึ่ง นะ ซึ่งการหานั้นผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันหาจากไหนนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็คือทำ quest ทำกิจกรรมอะไรไปเรื่อยนะ และมันก็ได้มาเองนะครับ ก็เดี๋ยว นำมาพูดคุยกันนะว่าไอเทมชิ้นเนี้ย มันทำอะไรได้นะครับ ไอเทมชิ้นดังกล่าวนะครับ มันก็จะเป็น หินสี เนี้ยนะครับ หินสีดำสีน้ำเงินเนี่ย นะครับ เมื่อเปิดเข้าไปแล้ว มันก็ จะสามารถเปิดร้านค้าแลกเปลี่ยนได้นะครับ มันก็จะมีตั๋วเนี่ย ตั๋วพวกเนี้ย คือตั๋วของ อุปกรณ์สวมใส่นะครับ คือผมก็ยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรก็เดี๋ยว เราไปทดสอบกันนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ตัวหินสีดำเนี่ย แลกตั๋วมานะ ก็เดี๋ยวผมยกตัวอย่างสักอย่างหนึ่งก็ละ ยกตัวอย่างก่อนแล้วกันนะสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ส่วนผ้าคลุมรองเท้า เกราะอาวุธ เครื่องประดับ นะครับ ส่วนโล่ ส่วนหัว ส่วนปากโน่นนี่นั่นอ่ะเยอะแยะไปหมด เราไปลองส่วนหางก่อนละกันนะครับ โอ้ใช้ตั้ง10อันเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราซื้อมาสักตัวหนึ่งนะ แล้วตัวนี้ ก็มันทำอะไร เดี๋ยวเราไปหาวิธีใช้กันนะครับ เราเจอวิธีใช้แล้วนะครับ ไอ้ตั๋วเนี้ยมาพูดคุยกันก่อนคือมันจะเป็นตั๋วสุ่มแมวสุ่มออฟแมวนะครับในส่วนต่างๆนะตามที่เราได้เห็นในร้านค้าแลกเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะว่า จะใช้สุ่มกันยังไงนะครับ เข้ามาคุยที่แมวนะแมวที่กิฟเฟนนะครับ กดสุ่มออฟแล้วก็เลือกอุปกรณ์ เมื่อกี้ผมเลือกตั๋วส่วนหางไปนะครับ นี่อันนี้หน้าตาสุ่มออฟนะครับสุ่มออฟส่วนหางนะ มันก็จะมีการใช้ เงินเซนี่50,000นะครับแล้วก็ไอ้หินอันเนี้ย6อัน นอกจากนั้นมันจะมีสล็อตเพิ่มนะสล็อตเพิ่มตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปนะมันก็จะมีตั๋วขึ้นมาให้นะครับ เราก็กดใส่ตั๋วเข้าไป แต่ทีเนี้ย ไอ้ตั๋วสุ่มออฟเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่า มันต้องใช้ ทุกออฟหรือเปล่านะ เดี๋ยวเริ่มแรกนะเริ่มแรกผมจะยังไม่ใช้ก่อนละกันนะครับ เริ่มแรกผมไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยวเอาใหม่ สุ่มออฟครั้งแรกนะครับ ผมจะไม่ใช้นะ แล้วมันจะสุ่มได้ไหมลองดู อ๋อสุ่มออฟได้นะครับ โดยไม่ใช้ตั๋วนะ รอบนี้ผมจะใช้ตั๋วส่วนหางนะครับ เอามาสุ่มออฟ ดูซิว่ามันจะแตกต่างกันยังไง อ๋อตั๋วสุ่มออฟคือ มันจะ สุ่ม อะไรออฟพิเศษนะออฟพิเศษก็คือออฟที่4มาให้นะครับ คือคาดว่าน่าจะได้แบบ 100% นะในการสุ่มออฟนะโดยใช้ตั๋วสุ่มนะครับ อันนี้ก็ได้อะไรอ่ะช่างมันก่อนนะ ออฟ3บนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ออฟสุดท้ายนี่สิอะไรก็ไม่รู้ยังแปลไม่ออกนะ ก็สรุปว่า การใช้ตั๋วเนี้ยมันก็ จะมีโอกาส 100% นะครับ ในการสุ่มออฟที่4นะ ก็ ถือว่าดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าส่วนตัวแล้วออกออฟ4แบบ 100% เนี่ย ก็ถือว่าโคตรคุ้มนะครับคุ้มมากๆในการใช้งาน เพียงแต่ว่าเราต้องวัดดวงเอาเองว่าออฟ4ที่ออกมามันจะถูกใจเราหรือเปล่าเท่านั้นแหละนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าใช้ตั๋วแล้ว สุ่มออฟ4ได้ 100% หรือเปล่านะเราก็มาสุ่มครั้งที่2กันนะ ก็กดใช้ตั๋วนะครับ อันนี้เป็นของเดิมนะออฟเดิมนะโดยดีๆนะ เดี๋ยวทีนี้ก็คือ เรามากดใช้ตั๋วอีกรอบนะแล้วก็สุ่มออฟ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งที่2มันจะได้ออฟ4หรือเปล่านะ กดไปละนะครับ นี่ ก็ ถือว่า 100% ครับเป็นตั๋วสุ่มออฟ4นะ สุ่มออฟ4แบบ 100% นะครับ ผมก็ลองมา ใช้งานนะครับ ใช้งานไอ้ ตั๋วสุ่มออฟเนี่ยนะครับตั๋วสุ่มออฟ4เนี่ยที่มันออก 100% เนี่ย ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะเมื่อกี้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูแล้วเมื่อกี้ ถ้าจะถามว่าไอ้หินเนี้ยมันหาจากไหนไอ้หินแรกเนี่ย ผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันได้มาของมันเองอะคือทำ quest ไปเรื่อยๆนะมันก็ได้มาอัตโนมัตินะครับก็เดี๋ยวถ้ามีคำตอบ ก็จะนำมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ